สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆในหัวข้อของ ฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น จากหนังสือ ไม่จำเป็นต้องได้รับความรักจากทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันนะครับ ฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น เริ่มจากการอดทนไม่ใช่ทุกอย่าง การยอมรับและการปล่อยวางคำวิจารณ์เป็นสิ่งสำคัญ แต่การพิจารณาปัญหา และรู้ว่าควรโต้กลับอย่างไรก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน เราต้องหันมาทบทวนว่า ผู้คนคิดอย่างไรต่อคำวิจารณ์ แล้วจัดการกับคำวิจารณ์ในความเป็นจริงอย่างไร โดยทั่วไปผู้คนมักคิดว่าการถูกวิจารณ์เป็นสิ่งที่เราสามารถรับได้ระดับหนึ่ง เป็นปัญหาที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เมื่อเกิดขึ้น ผู้คนมากมายมีแนวโน้มที่จะยอมรับคำวิจารณ์ ในที่ทำงาน เหมือนเป็นพิธีกรรมเปลี่ยนผ่าน ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถ้าได้พบเจ้านายที่ชอบเรา ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าได้พบเจ้านายที่ไม่ชอบหรือคิดร้ายกับเรา ท้ายที่สุดปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน ชีวิตคนทำงานส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถพบเจอคนที่ไม่ชอบเราได้อยู่แล้ว ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เขาอยู่แผนกเดียวกับเราหรือต่างแผนก เขาเป็นเจ้านายสายตรงของเราหรือไม่ ถ้าคนวิจารณ์เราอย่างดุเดือด เป็นเจ้านายสายตรงของเราก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ เป็นความโชคร้ายที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลย เราต้องทนหวาดหวั่นกับคำวิจารณ์ ที่มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำๆทุกเช้าค่ำ พอคิดถึงการลาออกจากงาน ก็อดวิตกเรื่องปากท้องไม่ได้ ไม่สามารถตัดสินลาออกได้ในทันที ถ้าได้พูดคุยกับคนอื่นในประเด็นเรื่องการถูกวิจารณ์ คนส่วนใหญ่มักมีความคิดคล้ายกันว่า เธอไม่ใช่คนเดียวที่ทุกข์เพราะเรื่องนี้ ใครๆเขาก็ทุกข์กันทั้งนั้น เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก อดทนไปเถอะนา แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่า เราต้องก้าวหน้าเร็วๆ ถ้าได้ตำแหน่งสูงๆด้วยวุฒิภาวะ และวัยวุฒิที่เพิ่มขึ้น ก็คงสนใจสายตาคนอื่นน้อยลงกว่านี้ ต้องอดทน ต้องไม่สนใจสายตาคนอื่น ถ้าเราอดทนอดกลั้นจนผ่านไปได้ ต้องก้าวหน้ากว่านี้แน่ๆ ที่ทำงานไม่ใช่สถานที่ที่เราสามารถลาออกได้ง่ายๆ เหมือนสำนวนที่ว่า คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ต่อให้คับใจก็ต้องฝืนทนอยู่ต่อไป แม้ว่าเราจะยอมอดมื้อกินมื้อ แต่ในกรณีที่มีครอบครัวล่ะ พวกเขาจะทำอย่างไร ตลอดทั้งวันต้องพยายามอดทน ข่มใจคิดว่าเราต้องหาเลี้ยงครอบครัว ต้องอดกลั้นต่อความรู้สึกเลวไหลพวกนี้ ต้องผ่านมันไปให้ได้ การอดทนต่อบททดสอบที่ยากลำบากถือเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ทุกคนต้องมี ยุคสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปมาก แม้แต่ในกองทัพยังลดเรื่องการยึดถือตำแหน่งอาวุโสลง หันมาใช้หลักเหตุผลมากขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ว่าในที่ทำงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเช่นกัน พนักงานน้องใหม่สมัยนี้มีความเคารพตัวเองมากขึ้น กล้าแสดงจุดยืนของตัวเอง แตกต่างจากสมัยก่อน ทว่าต่อให้เป็นคนที่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองสูง หากไม่เคยมีประสบการณ์ถูกวิจารณ์ในที่ทำงานมาก่อนเลย ก็อาจรู้สึกวุ่นวายใจ ส่วนคนที่เตรียมใจไว้แต่แรกว่า ในที่ทำงานมีโอกาสถูกตำหนิอยู่แล้ว อาจจะปรับตัวได้ง่ายกว่า ถ้ายังคิดว่าคำวิจารณ์เป็นเรื่องหดหู่ ก็ยิ่งรู้สึกแย่ขึ้นไปอีก เป็นการผูกรั้งตัวเองไว้กับความรู้สึกแย่ๆ จนกำลังใจค่อยๆเหือดแห้งหมดไป การถูกวิจารณ์ไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ ทำได้แค่เพียงเปิดใจยอมรับและอดทน จากนั้นชีวิตในที่ทำงานก็จะผ่านพ้นไปได้โดยง่าย เราต้องคอยพูดปลุกปลอบให้กำลังใจตัวเอง ที่ถูกเจ้านายวิจารณ์ยับ ต้องคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ไม่ใช่เพราะตัวเราอ่อนแอเกินไป บรรยากาศพวกนี้เป็นเรื่องทั่วๆไป คนทำงานที่มีประสิทธิภาพ นอกจากจะเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนเก่งรอบด้านแล้ว ยังหมายรวมถึงคนที่สามารถอดทนต่อการถูกโจมตีทางจิตวิทยา จากผู้คนรอบข้างได้อีกด้วย การที่ใครป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็มักถูกโทษว่า เพราะตัวเขาเป็นคนอ่อนแอ กล้ามเนื้อของจิตวิญญาณ ลดทอนความเครียดได้ มีผู้คนมากมายที่มักหมกมุ่นกับอะไรบางอย่าง เวลาที่อยู่เฉยๆ หรือไม่มีอะไรทำ โดยเลือกที่จะหมกมุ่นกับสิ่งนั้น เพื่อลดความตึงเครียดต่างๆลง นอกจากคำวิจารณ์แล้ว ปัจจุบันมีคนที่คิดว่า ความเครียดเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ มากกว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ มากขึ้นเรื่อยๆ คนมากมายจึงพยายามหาวิธีคลายเครียดส่วนตัว แม้ว่างานจะยุ่งแค่ไหน แต่พนักงานบริษัทบางส่วน ไม่ยอมทำงานล่วงเวลา ไม่ทำงานวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะถือว่าเวลาส่วนตัวเป็นสิ่งมีค่า และถึงแม้จะมีคนมากมายที่ยังต้องทำงานล่วงเวลา และทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ แต่แนวคิดที่ว่าการทำงานล่วงเวลาและวันเสาร์อาทิตย์นั้น ไม่ใช่หน้าที่ของพนักงานบริษัท ก็ถูกยอมรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเรารู้ดีว่าการออกกำลังกายมีงานอดิเรก และการท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ดี ส่วนการดื่มเหล้าเป็นสิ่งไม่ดี เหล้าไม่ใช่สิ่งที่ช่วยลดความเครียดได้ จึงควรละเว้น หากเราหมกมุ่นกับเหล้าเพื่อบรรเทาความทุกข์จากคำวิจารณ์ ท้ายที่สุดก็อาจป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังได้ เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ทว่าในกรณีที่เราดื่มเหล้าอย่างพอเหมาะ กลับช่วยบรรเทาทุกข์ได้ ทั้งนี้ไม่ใช่การดื่มเหล้าคนเดียวในห้องเงียบๆ แต่เป็นการดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิด ระบายความรู้สึกที่แท้จริง ซึ่งไม่สามารถบอกได้ในยามปกติ เมามายสาดเทความโกรธแค้นหัวหน้าออกไปได้หมด การแสดงความรู้สึกต้องห้ามในยามปกติในทางจิตเวชเรียกว่าการถ่ายเททางอารมณ์ เป็นกระบวนการปลดปล่อยอารมณ์ออกไปอย่างรุนแรง แต่ยังไม่ทันที่งานเลี้ยงจะจบดี ทุกคนก็เตรียมไปหาเหล้าดื่มต่อกันหมดอยู่ดี การหมกมุ่นกับอะไรบางอย่าง น่าจะเป็นแผนรับมือกับคำวิจารณ์ที่ดีเช่นกัน ถ้าการอดกลั้นและการปล่อยวางเป็นแผนตอบโต้ทางความคิด การหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างจนลืมคำวิจารณ์ ก็น่าจะเป็นแผนตอบโต้ทางร่างกาย สมมุติว่าต่อให้เราคิดมาก แต่ไม่มีอะไรดีขึ้น เราก็จะรู้สึกอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นอีก การลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งซ่าน น่าจะส่งผลดีกว่า นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่คนมากมายนิยมทำกัน ทว่าสิ่งที่เราต้องจำให้ขึ้นใจก็คือ แม้จะเป็นกิจกรรมคลายเครียดก็ต้องใช้พลังงาน ในช่วงต้นเราพูดถึงเรื่องพลังงานทางใจไปแล้ว ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายการทำกิจกรรมพวกนั้นจำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาล พลังงานชีวิตของคนที่ปกป้องตัวเองจากการโจมตีภายนอกเหลือน้อยเต็มทน จึงมีไม่มากพอที่จะใช้ทำกิจกรรมพวกนั้นได้ เราต้องไม่ลืมว่าการหมกมุ่นกับกิจกรรมภายนอก ทำให้ลืมปัญหาลงได้ชั่วคราวเท่านั้น ต่อให้วิ่งหนีไปไกลแค่ไหน พอย้อนกลับมาปัญหานั้นก็ยังรอเราอยู่ที่เดิม แต่ถ้าตัวเราแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าปัญหานั้นจะไม่ถูกกำจัดจนหมดไป ก็จะรู้สึกว่ามันไม่รุนแรงเท่าเดิม สาระดีๆสไตล์ครูธีต้องขอขอบคุณหนังสือ ไม่จำเป็นต้องได้รับความรักจากทุกคน อีซึงมินเขียนวิทยาจันพันธ์แปล จากสำนักพิมพ์สปริงบุ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ